แพนเค้ก สารวัตรหมีฉลอง เก้า ปี หวานขนาดนี้แหวนต้องมาแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักครับที่คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานถึง เก้า ปีเต็มแล้ว รวมถึงเป็นคู่ที่หลายคนนะครับเชียร์ให้มีข่าวดีไวๆ สำหรับนางเอกสาวอย่างแพนเค้ก เขมนิจ จามิกรณ์ กับหวานใจนายตำรวจครับอย่างสารวัตรหมี หรือพันตำรวจตรีศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ ล่าสุดนั้นในวันครบรอบ เก้า ปีครับก็ได้เกี่ยวก้อยกันไปฉลองรักกันท่ามกลางบรรยากาศแสงสีสวยงามท่ามกลางบรรยากาศแบบโรแมนติกโรแมนติกของกรุงเทพยามราตรี ซึ่งสาวแพนเค้กครับก็ได้นำโมเมนต์สุดสวีทนี้ลง ไอ จี มาให้คนโสดได้อิจฉากันเล่นๆอีกด้วย งานนี้บอกเลยครับว่าทั้งสวยทั้งหล่อทำเอาเพื่อนฝูงในวงการครับรวมถึงชาวเน็ตแห่เข้ามากดไลค์แบบรัวๆพร้อมทั้งชื่นชมว่าคู่นี้เหมาะสมกันเอามากๆเอาเห็นกันแบบนี้แล้วครับก็ขอเชียร์ให้ทั้งคู่นะครับรีบมีข่าวดีกันเร็วๆจ้า ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ